วันนี้เกิดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญที่หลายคนไม่คาดคิด เมื่อมีการเปิดเผยว่าเครื่องบินรบ F สิบหก เอ เอ็ม ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้เสนอเครื่องบินรุ่นเดียวกันนี้ให้กับยูเครนเพื่อใช้ในสมรภูมิกับรัสเซีย ข่าวนี้สร้างความประหลาดใจและเป็นที่จับตามองอย่างกว้างขวาง เนื่องจากมันสะท้อนถึงพลวัตทางการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ถือเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงเมื่อยูเครนยื่นความต้องการไปยังชาติตะวันตกเพื่อเสริมศักยภาพในการป้องกันประเทศจากการโจมตีของรัสเซีย สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนาโตหลายประเทศได้ถกเถียงกันอยู่นานว่าจะส่งมอบ F สิบหก ให้ยูเครนหรือไม่ในที่สุดก็มีการอนุมัติการฝึกนักบินยูเครนและมีการเตรียมส่งมอบเครื่องบินรุ่น F สิบหก เอ เอ็ม ที่ถูกใช้งานในยุโรปตะวันตกมอบให้ยูเครนใช้งาน แต่แล้วกลับกลายเป็นว่ามีบางส่วนถูกจัดสรรให้กับประเทศไทยแทน คำถามคือทำไมประเทศไทยถึงได้รับเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามรุนแรงแบบยูเครน คำตอบอาจซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ที่ยาวนานหลายทศวรรษไทยถือเป็นพันธมิตรนอกนาโตที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา และเป็นฐานที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ดังนั้นการมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ให้กับไทยไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพทางการทหาร แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ต่อมหาอำนาจในภูมิภาค ทั้งจีนและรัสเซียด้วย F สิบหก เอ เอ็ม ที่ส่งมาถึงไทยในครั้งนี้เป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดมาจาก F สิบหก เอ B Block ยี่สิบ โดยผ่านการปรับปรุงระบบเรดาร์อาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้มีความทันสมัยมากขึ้น แม้ไม่ใช่ F สิบหก วี รุ่นล่าสุดแต่ก็ถือว่ายังมีศักยภาพเพียงพอที่จะปฏิบัติภารกิจทั้งการสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลที่เปิดเผยออกมาระบุว่าเครื่องชุดนี้มาจากกองทัพอากาศยุโรปที่ปลดประจำการและส่งต่อให้ไทยใช้งานต่อ ถือเป็นการรีไซเคิลขีดความสามารถทางทหารที่ยังทรงพลัง เมื่อเครื่องบินเดินทางมาถึงไทย ภาพที่เห็นคือการต้อนรับอย่างเป็นทางการโดยกองทัพอากาศไทย มีการโชว์สมรรถนะการบินเบื้องต้นและการตรวจสอบสภาพเครื่องอย่างละเอียด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ครั้งนี้จะช่วยเสริมกำลังฝูงบินของไทยที่มี F สิบหก เอ บี อยู่ก่อนแล้วให้มีขีดความสามารถที่เหนือขึ้นไปอีก และยังช่วยลดช่องว่างในยุคที่กองทัพไทยกำลังรอการจัดซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือแม้กระทั่งซาบกริเป็นเพิ่มเติม ประเด็นที่น่าสนใจคือการเมืองระหว่างประเทศที่อยู่เบื้องหลัง สหรัฐอเมริกาอาจพยายามรักษาสมดุลในการกระจาย F สิบหก โดยให้ทั้งยูเครนและพันธมิตรในเอเชียได้รับไปพร้อมกัน เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกว่ามีการเลือกข้างมากเกินไป อีกทั้งการเสริมกำลังให้ไทยยังช่วยสกัดอิทธิพลจีนในภูมิภาค ซึ่งกำลังขยายตัวทั้งทางเศรษฐกิจและการทหาร โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้ที่เป็นพื้นที่พิพาท การที่ไทยมี F สิบหก เอ เอ็ม เพิ่มเข้ามาจึงเป็นเสมือนการเสริมเกราะป้องกันและแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกายังไม่ละทิ้งพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอีกมุมหนึ่งการที่ยูเครนไม่ได้รับเครื่องบินทุกลำตามที่ร้องขอทันที แสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของตะวันตกในการแบ่งทรัพยากรทางทหาร ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การผลิตเครื่องบินใหม่เท่านั้น แต่รวมถึงการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่และการฝึกนักบินที่ใช้เวลานานการส่งต่อ F สิบหก ที่มีอยู่แล้วให้พันธมิตรอื่น จึงกลายเป็นทางเลือกที่ช่วยรักษาสมดุลระหว่างความต้องการของยูเครนกับยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอื่น เมื่อมองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การที่ไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ในช่วงเวลานี้ยังสะท้อนถึงการวางตำแหน่งของไทยในสมการระหว่างมหาอำนาจ ไทยพยายามรักษาสมดุลระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา มาโดยตลอดแต่การยอมรับเครื่องบินรบจากสหรัฐอเมริกา ย่อมทำให้ความสัมพันธ์ทางทหารกับวอชิงตันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และอาจทำให้จีนจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจีนเองก็มีการขายอาวุธและระบบยุทโธปกรณ์ให้กับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้อย่างกว้างขวาง นอกจากนั้นสังคมไทยเองก็กำลังถกเถียงว่าการรับเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม เหล่านี้คุ้มค่าหรือไม่บางฝ่ายเห็นว่าเป็นการเสริมกำลังที่จำเป็นต่อความมั่นคง ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเครื่องบินเหล่านี้ไม่ใช่รุ่นใหม่ และอาจมีต้นทุนบำรุงรักษาที่สูง ซึ่งอาจกลายเป็นภาระงบประมาณของกองทัพในระยะยาว อย่างไรก็ตามฝ่ายกองทัพยืนยันว่าเครื่องบินเหล่านี้ยังสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเป็นการลงทุนที่ช่วยให้ไทยไม่ตกขบวนด้านขีดความสามารถทางอากาศ สุดท้ายแล้วการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ที่ประเทศไทยไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อขายอาวุธธรรมดา แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ความมั่นคงโลก สหรัฐอเมริกาแสดงให้เห็นว่ายังต้องการสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ขณะที่ไทยเองก็ต้องเลือกทางเดินที่ทำให้ประเทศมีอำนาจต่อรองมากที่สุด ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆในอินโดแปซิฟิก ดังนั้นการปรากฏตัวของ F สิบหก เอ เอ็ม ในไทยจึงไม่เพียงเป็นข่าวใหญ่สำหรับวงการทหาร แต่ยังเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างสงครามในยุโรปกับสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การติดตามผลลัพธ์ขององค์การจัดวางกำลังครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะมันอาจกำหนดทิศทางความมั่นคงในภูมิภาคไปอีกหลายปีข้างหน้า